Ford Ranger ครับชอบก็จัดประหยัดทำไมครับนะ เมื่อกี้พาลูกค้าไปลองมาลูกค้าบอกผมบอกเลยชอบมากนะครับบอกเลยว่าเฉียบนะครับนะ ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger T6 สวัสดีครับพวกผมเจอรอบจัดครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านโอเคสาขาปทุมธานีครับผมนะวันนี้เราอยู่กับ Ford Ranger ครับคันที่แบบว่าดุดันไม่เกรงใจใครครับนะเป็น Ford Ranger T6 ครับ อันนี้ครับต้องขอบอกก่อนว่าลูกค้าเนี่ยตัดสินใจอยู่นานครับก็คือลูกค้ามีงบประมาณ 20,000 นะครับทักเข้ามาถามเจอว่าจัดเป็นโช้คตัวไหนดีขอแบบว่าอยากได้จบๆเลยนะครับแต่ทีนี้ครับพอดีว่าโบนัสออกพอดีครับลูกค้าก็เลยบอกว่าชอบก็จัดประหยัดทำไมครับนะครับก็เลยกัดฟันครับจัดชุดเต็มไปเลยครับเป็นชุดนี้เลยครับผมนะนี่ครับ บอกเลยว่าตรงรุ่นเนี่ยผมชอบไอ้นี่มากเลยนะตัว piggyback ด้านหลังของ Ford T6 นี่หน้าตา piggyback ของมันนะครับจะมี เขาเรียกอะไร อารมณ์มันเหมือนแบบ หมวกซามูไรเอาไว้กันนะครับ นี่เป็นตัว piggyback ด้านหลังนะครับของ Ford Ranger T6 นะครับนะ นี่เวลาตัวปรับของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับเราจะมี mark บอกนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถหมุนได้ครับเบอร์เยอะคือแข็งนะครับนะ เบอร์เยอะคือแข็งเราก็หมุนเข้าไปปั๊บเบอร์4ไปเบอร์5นะครับนี่บอกเลยว่าของ Profender นะครับแค่คลิกเดียวก็รู้เรื่องนะครับผมนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดด้านหน้าครับเป็น sub tank ด้านหน้านะครับนี่ sub tank ของ Ford นะครับ จะกระบอกใหญ่กว่าชาวบ้านนะครับเพราะว่าต้องรับน้ำหนักที่เยอะนะครับ นี่เหมือนกันนะครับจะมี mark บอกนะครับนะ นี่ตรงนี้นะครับ จะมี mark บอก บอกเลยว่า โคตรเท่ดุดันไม่เกรงใจใครแน่นอนครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงไปชมกันครับ ครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับกับโช้ค Profender ครับหน้าเป็น sub tank หลัง piggyback ครับผมนะบอกเลยว่าจับๆเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันครับติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ นะในส่วนของ sub tank ข้างหน้านะครับของ Ford Ranger T6 นะครับนี่ครับ ก็จะมีตัว sub tank นะครับสามารถเอามือล้วงเข้าไปปรับได้นะครับผมนะบอกเลยว่าเลือกความนุ่มหนึบ ได้ตามต้องการครับผมเมื่อกี้พาลูกค้าไปลองมาลูกค้าบอกผมบอกเลยชอบมากนะครับบอกเลยว่าเซ็ตอย่างดีครับมาดูข้างหลังกันนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ เราต้อง มุดนิดนึงนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่จะอยู่ข้างล่างนะครับ ดูฝั่งนู้นก็ได้ฝั่งนู้นเนี่ย ด้านหลังครับต้องมุดกันนิดนึงนะครับ นี่ก็จะมีตัว sub tank นะครับ มุดปรับได้นะครับนะ บอกเลยว่า feel อย่างดีครับ ลูกค้าชอบมากเลยลูกค้าแบบบอกเลยว่าเฉียบนะครับนะสำหรับลูกค้าครับท่านใดที่สนใจนะครับโช้ค Profender นะครับหน้า sub tank หลัง Piggyback นะครับสำหรับ Ford Ranger T6 แบบนี้ครับ ราคาอยู่ที่ 36,200 บาทครับผมนะบอกเลยว่าจับๆเลยครับทักเข้ามาได้ที่เพจ AUTOQUIKS นะผมนะ หรือโทรมาหาเจอได้ที่ 0 5 2 8 0 8 9 8 ผม หรือโทรหาคุณอามครับ ที่ 0 8 0 9 8 5 5 9 0 9 ครับผมนะ เดี๋ยวเจอกับคุณอามจะตอบให้ท่านเองครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ